พี่น้อง หัวหน้าผมตำบัก พริกนะครับตำบักพริกถา
ทำวิธีจ้าปิ้งปลาจิโก้หมดแล้ว
ปิ้งปลาขี้โก้เพิ่นเฮ็ด
ข้าวเหนียว
ไปล่วงหน้าเบิ่งทรงผม
ปลาจิโก้
จัดการมื้อแลง แซ่บๆบ่พี่น้องท่าตำบัก ตำมันได้แห้งนี่เพียงได้แห้งนี่เพียงโอ้ ปรุงเลงปรุงพริก ใส่ตอนพี่น้อง ย่ำใส่ตันครับมื้อนี้ กับน้ำปานะ กินมื้อนี้แซ่บๆครับพี่น้อง จ้าครับคุณครับพี่หนุ่ม รูปหล่อครับ ตัวแดงหมดแล้วครับกินแก้วเดียว พี่หนุ่ม
ไม่อื่น ขึ้นบ้านแล้วมืออื่น เดี๋ยวเก่งหลายครับรถลงเขาขึ้นเขามา
แซ่บๆพี่น้อง
สันซีรีส์เพราะปัญญัง
มื้อนี้
ล่าง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมึงก็เลิกงาน
มื้อนี้ค่ำจังน้อยนะครับพี่น้อง
ดอย
จ้า
อ๋อนะ
ของหวานเจขา
มื้อนี้ค่ำจังน้อยพี่น้องเอ
ขึ้นเขานี่ห้าสิบกิโลนะใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมง
้ยเขา เห็นงาน
ไม่รู้ผัก
บามือครับ
ไม่ใช่แล้วเราขึ้นไปแล้วไงรถเราโอมไม่ไหวว่ะ
รถผู้การผมก็มาครับต้องถามผู้
นี่แล้วไขมันไม่ดีไง
เปิด
การก่อน
เอาข้าวเจ้าปะเนี่ย
เพลงเปิดเพลงได้ไหม
กูจะเยียว
กินดินั่งเป็นเพื่อนได้ไงล่ะ
ไม่กินอ่ะ
มาเลยพี่น้อง
เอาพี่วุฒิมากินข้าวเหรอ
อืม
เออ
ตำฮุงที่มันขาดไม่ได้ครับ
เอาตอนไม่เอาเนี่ย
อืมแกไม่ยากหรอก
ปิ้งปลาฮิโกะ
ตอนนี้ก็ตายอีกไอ้อัน
โอ้ยอิ่มแล้วจริง
หืม
พี่โก
ไม่ว่างซะ
ปลาฮิโกะพี่อันอุตส่าห์ปิ้งเองนั่นนี่ดังไฟก่อไฟเองเลย
ๆปลาจิ้งโกะนี่คือมันคือปลาช่อนใช่ไหม
เอา
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ปลาอะไร
สันนิษฐานมานานแล้วนะเป็นยี่เป็นสามสิบปีแล้วเนี่ยยังงงว่ามันเป็นปลาอะไรสักอย่างแน่
ปลากระบอกเขาเรียกปลากระบอกปลากระบอก
แต่บักคักเลย
ๆปลากระบอกมันไม่ใช่
ปลากระบอกหรือปลาอะไรพี่
เดี๋ยวต้องเปล่าค่อยๆกิน
หน้าตาอย่างนี้นะ
แล้วปลาช่อนทะเลอ่ะ
เออ
เออถ้าปลาช่อนทะเล
เฝ้าเฝ้าเลยเฝ้า
หิวอ่ะ
นะ
ไปอย่างบ่เมื่อยน้ำ
อันไหน
อย่าเป่าค่อยๆ
กิน
เร่งไม่
ยำ
ข้าวดีกว่า
ออกก็เร่งตาม
เออ
ดูมันปั้นเดี๋ยวมันหิวไง
จะเปลี่ยน
หอย
วันนี้ไม่ได้ตำส้มตำเลย
กุ้งมังกรออกมากุ้งมังกร
ไม่เอานี่
อยู่ใส่กุ้งมังกรอยู่ใส่
มุกก่อน
เป็นงานตั้ง
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยน้ำจิ้มใส่
เอาแบบกะปิ
แซ่บพี่น้อง
เจ๊เจ็บ
อืม
จิบน้ำจิ้มอ่ะเจ้าราดให้อันน้ำใส่เลยสิได้หัว
เนี่ยครับพี่น้องยังมาแรงเลยกันมา หาละมือคำหาละมือกับตะเวนพี่น้อง
จ้ะ
อืม
ได้ยอดแล้วก็สำบายสุขคนครับ คันบ่ได้ยอดก็ต้อง
มื้อนี้หิวจัดเลย
ยอดสุดยอด
จัดให้ได้ยอดคนครับพี่น้อง
นึกว่ากินกันแล้วไง
ปลายิ่งโกนะครับปลายิ่งโก
อืม อืม
พากัน
เปีย ปลา
ตกลงคนยโสธรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบก่อน
ย่าง
นะโชคดีเนาะ
ใหม่ๆหอมกุ้น
ดีแล้วเขารวยๆมั่ง
พูดอ่ะ
ๆเป็นตาแซ่บ
บางทีมันเป็นดวงของเขาแหละเนาะ
คนขายลอตเตอรี่แหละลอตเตอรี่มันเหลือใช่ป่ะอันนี้หลัง
เหมือนบางคนน่ะไม่ตั้งใจซื้อแม่งลอตเตอรี่มาขายถึงหน้าบ้านเอาช่วยหนูหน่อยหนูจะหมดแล้วเนี่ยเหลืออยู่ชุดเดียวเองอ่ะห้าใบ
อืม อืมชุดเดียวเลย เนาะ
ไม่เอาก็ไม่ได้อ้าวไหนๆมาแล้วแม่งพอมาตรวจเสร็จ ยายบอกไม่ถูก
อืม
แล้วก็ตรวจแค่เลขสองตัวไงไม่ถูกก็โยนทิ้งไว้
อืม อืม
ในในหลังประตูไอ้หลังตู้ครัว
อืม
แล้วเสร็จพอลูกสาวมาเยี่ยมไงเอาลอตเตอรี่แม่ไปตรวจดูสิแม่ตรวจแล้วสองใบไอ้สองตัวสองตัวท้ายไม่ถูก
อืม ไม่ถูกอืม
อืม
แต่ลูกไปตรวจไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แม่งงานเข้าเลยห้าใบยายแม่งรวยเลย นะ ปลาจิโก ปลาที่โก เรากระบอกโชคดีมาก
เอา เจ้าของเพจคือบ่บอกอย่างนี้ครับ
อืมเห็นกินแซ่บกับกินโลดพี่
ครับบอกไว้น้ำทันตัวเนาะ
แซ่บโน่นที่ไปสอนนะ
คนลืมมาบอกเขียนหมดจ้ะ
ครับ ครับ
ส้มตำไม่รู้อร่อยหรือเปล่าพี่
สุดยอดยอด
มีโจโจ้เจ๊ตำอร่อยกว่า เอาผมมือสมัครเล่นครับ โคกหนึ่งเปรี้ยวหวานมีตามรสครับ
เปรี้ยวหวานเป็นหวานเปรี้ยว
เรียกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับ ไม่กินเขาแรกๆนะมันครับพี่น้องบ่ได้พากินเขาอะ มานะครับกินข้าวกันเนี่ย
เอาเล็กหมดแล้ว
ยอด
หมักแตงโมซื้อมา
กระเดาค่ะ
เนี่ย
ผักกระเดาเนี่ยสุดยอดครับบักแตงโมซื้อมา สามมื้อแล้วกินมันไปได้เสียกินเบิดพี่น้องมื้อนี้
แบบนั้นใส่ไม่ได้สั่ง
เบิดบ่ต้องขนกลับเด้
อืมเอามาเลย
แล้วมันเป็นแบบว่า
ครับ
หมดเลยมัน
มันไส้ไม่กวงมันอร่อยดีนะ
รีไซเคิลเบิดพี่น้อง
อืม
อืม
อืม ดาวกินนะครับ
อืม ของมันอย่าง
ต้องกินกับผักสลัดซองมันก็สิแสบบอก
มันเยอะไหมฮะเนี่ย
อืมว่ากินส้มตำกับหม้อแดงมันแซ่บ
คนเหนือเขาชอบกินไอ้นี่นะพี่
อืม
ไปกิน
เขาเรียกไส้ขาว เคยเคยกินไหมภาคเหนือถ้ามาแล้วไม่ได้กินไส้ขาวนี่จบเลยนะ
ทำ
เนาะ
รสชาตินี่น้ำมะพร้าวจ้ะมะพร้าวสดเดี๋ยวก็ที่มือถุงหนึ่ง
สัมปออีเจโจแล้วมากินแอลกอฮอล์แล้วจะกินเขานี่เอง
เอาอีกถุงหนึ่งไปใส่
อืม
เอาแบบ
ปกติว่ามันเสียแล้ว
ใช่ไหมพี่หนุ่ม
มันมาใหม่ไม่ใส่มันยังไม่กินมา
ไม่ อันนี้หมดเด้อ
มีแต่ระดับเซียนครับ ผมมันคน ผู้น้อยพี่น้อง
ร้อนร้อนหนึ่ง ของอยู่หวาน
แล้วลูกพี่ไม่กินหรอ กินไหมยังลูกพี่
ยัง
นี่ครับมุมที่ดีก็พี่น้องเห็นทุกคนเลย เห็นหน้าแฟนผู้จัดการเห็นหน้าหัวหน้าผม
คอยกินมาต้องเปล่า
อืม
เห็นหน้าทุกคนเลย
เมารถแน่ๆเลยวันนี้ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
กินกันบ่กัน
โอ้เมา
<laughs> เมารถไหม
ตลกแบบรถคันอื่นอ่ะแซงพูดปาดปาดหน้าปาดหน้าไปสะพุ่นไปจอดให้เมียมันลงเลย
เนี่ย
อืม
อืม
เมียคุมกำมับเลยค่ะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องกินข้าวยามแลงครับ
เหรอ งั้นเขาทำไมขึ้นไปนั่น
ก็เขาไปส่งของส่งอะไรมั้งคุณพาเมียมาจากต่าง
อืม
ถิ่นมา ขึ้นแซงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ค่อยๆกินก็ได้เด้ออย่าฟ้าวหลายใส่เกียร์ห้าหลาย
อืมได้กินหาแล้ว
เปล่า
ใส่จะเกียร์สองเกียร์
ไม่เชื่อ
เปล่าไม่โอ้เหรอโอ้ป้ากิน
สามเนี่ย
ค่อย
เปล่า
กินไปเรื่อยๆ
ไป
ปกติคนเป็นคนบ่ฝ่าวเลยอ่ะ
คนเขาหิวไง
บ่
ไม่เห็นว่าอะไรกินนิสัยกันที่จะกินบุฟเฟ่ต์จริงนะกินนิสัย
กินแซ่บๆใจเย็นๆค่อยนั่ง
กุ้งมังกรอยู่ใส่
ไปเฮ็ดงานนำบ่มีโตกันฟ้าว่าสั่นโอ้เป็นผู้หญิงคน
หรอ
กุ้งเรียกกุ้งถ้าลูกกินกุ้งแม่น้ำหน่อยแกเป็นกุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้ง
เดียวเนาะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บค่อยเป่าเป่ากินเป่าไป
กุ้งแม่กุ้งแม่น้ำ
มังกรนะ เออไปเรียกผิดมันก็เลยว่าก๊อปปี้เนี่ยเนาะใช่ไหม
แบบแบบกรุบกริบกรุบกริบด้วยล็อบสเตอร์พี่เรียกเค็มว่าอะไรนะเมื่อกี้ ล็อบสเตอร์
มีเจฟฟี่เราหน้าขาวๆเดี๋ยวมันเราสนามน้ำนะ
เอาตัวละใดวะเด้อ
เราตรงไฟพอดีแล้วเดี๋ยว
ขายดีกว่าหมู่
เปิดก็งั้นหมดต่อหนาแบบถ้าหมดแรงมันหนาขึ้นขาว
ปกติจะไปเปลี่ยนเก่งยะเป็นเจ้าหิว
บ่
เราตั้งผิวเขา
บรรยากาศจริงเขานะครับพี่น้องนี่สิล่ะเป็นแต่อบอุ่นแห้งพี่น้อง
มันนี่บ่ค่อยจะปีกกันเท่าไหร่
คนถ่ายไม่ได้กินนะ
อืม
อบอุ่นแห้งแห้งพี่น้อง แต่ละมุมครับ
แคบหมูกรอบๆได้ดี
กินข้าวพี่พี่
ตำบักหุ่งทั้งทั้งเปรี้ยวทั้ง
แล้ว
ส้ม
มีอาหารส่วนตัวแล้ว
ซึ่งเราเกิดกับเนี่ยมาต้องไป
ไอ้นี่ไง
ข้าวเลี้ยง
เขาเรียก
มันก็กินเหมือนแมวดมมาแหละมันกินนิดเดียวขนาดมันซื้อมานิดเดียวมันยังกินไม่หมดเลยไอ้นัทวุฒิอะ
มีไส้อั่ว มี ลาบซ่า
อืมนู่นน่ะก็คือแบบ
ไส้เอ่อลาบซ่า
จะกินควายเนาะคนที่นี่เนาะ
อืม
ใช่คนเหนือเขากินควายหมดแล้ว
อืม
กินควายทั้ง
มันมันแพงกว่าเนื้อด้วยนะ
ไม่
แพงมากเลยนะเฉพาะควายที่เนี่ย
ควาย
ตั้งแต่แพร่
คนเหนือกิน
ไปให้เนาะ
คนเหนือเขากินควายใช่ไหมแต่แล้วฉันน่ะกินควาย
กินควาย
อียะ
ฉันเสิร์ฟอ่ะ
เอาคนถ่ายไปกินบ้างได้มัน
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยผมโอเค
กินแบบน้องมะตูม
ให้แฟนผมมีความสุขก็โอเคแล้ว
ที่นี่ถึงเป็นโควิดนะ
จริงเปล่าพูดอะไรพูดจริง
อ้าวจริงๆก็ที่มันออฟเด็กมาไงที่มันเป็นโควิดก็เด็กเหนือไง
คุณหนาผม
แล้วแล้วตกลงให้ติด
มันเบื่อ
ไม่ได้บอกทำไร
หืม
เริ่มหลายคนนะ
ก็เด็กเหนือที่มันออฟมาน่ะนะที่ในงานวันเกิดมันนั่นแหละ
เด็ก
เงินบ่
เด็กที่นี่แหละ
ไปเจ๊ไปจิ้มมันใส่เลย
ไม่กล้าบอกทำลายนะ
ข้างจิ้มมัน
แล้วลงคนที่แม่จอดอยู่เด็กก็ยังติดเหรอยังติดเหรอ แม่จอดอ่ะ
ปิดหมดแล้วเว้ย
แม่สอด
ไม่จอดอืม
แม่สอดก็มีไอ้ลุงพม่าที่อายุเจ็ดสิบกว่า
ไป ไปโรงเรียนได้
เกิด
อ่ายี่สิบนาที
คลิปนี้ก็สำหรับเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสานะครับ
ปิดเลย
เด็กมัน